เป็นการพบกันระหว่างผีตะโขนออกศึกนะครับเลย พบกับสวาทแคทนะครับนครราชสีมานะครับ
ครับผมราชภัฏนครราชสีมามาในชุดสีเขียวกางเกงดำราชภัฏเลยมาในชุดเสื้อขาวกางเกงขาวนะครับ เป็นเสื้อทีมที่สวยงาม ภาพนะครับในครั้งนี้ราชภัฏเลยจะพบกับราชภัฏนครราชสีมานะครับเป็นการแข่งขันในรอบ ราชภัฏนครราชสีมาครับของทั้งสองทีม
เอาเลยครับ
พร้อมกันแล้วนะครับ เลย เป็นราชภัฏนครราชสีมาของราชภัฏนครราชสีมาบอลยังอยู่ที่หมายเลขสิบเจ็ด
หมายเลขสิบเอ็ดได้บอลอยู่ ลูกนี้ เปิดขึ้นมาโอ้โอ้ลูกนี้
เป็นลูกสูตรครับลูกนี้
หมายเลขสี่หมายเลขสี่ว่าอย่างไรยิงลูกนี้โอ้
ยิงไกลยิงได้
เอาละเกมเกมสวนกลับของ
เกมสวนกลับเร็วครับ ไปแล้วครับ
น่าเสียดาย
ติดผู้เล่นของทางราชภัฏเลยครับ
หมายเลขหมายเลขสามสิบสามผ่านเข้ามา
เกมสวนกันไหมครับลูกนี้
ไม่ผ่าน
ผู้เล่นของราชภัฏนครราชสีมาครับ
หมายเลขสิบเอ็ดของโคราชได้บอล ต้องบอกว่าเต็มๆเลยนะครับลูกนี้ เอาแล้วครับ ผ่านลูกนี้
โอ้
ไม่ทันโอ้
ไม่พลาดครับลูกนี้ต้องชมผู้รัก
เรื่องซับ
นะครับ สินค้านะครับ โคมไฟนะครับ จากกะลามะ
นะครับ
พบตั้งแต่นาทีแรก
เรา
ของทีมงาน
ผัดกันลุกผัดกัน กีฬามันปาเกมครั้งนี้นะครับกีฬามหาวิทยาลัยใดนะครับผ่านเข้าไปในรอบชิงนะครับมหาวิทยาลัยนครราชสีมานะครับมาในชุดสี
เลยนะครับ มาในชุดของสีขาวนะครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
โอ้
ยาวเป็นผู้ถือหรือเปล่า
โยนบอลมาลูกนี้ดูได้ยังไง
โอ้ ตัดสินใจดีมากครับปาดออกไปยังไม่พ้นขีดอันตรายครับ
นี่ โยนบอลมาลูกนี้ โอ้โหหมายเลขสามสิบไม่เข้าใจนึกว่าบอลไม่ผ่าน
ว่าอย่างไรครับลูกนี้ไม่พลาด
วิทยานิดนึงลูกนี้ว่าอย่างไร
เอาละครับ
จะเป็นประตูหรือไม่คุณทำประตู เป็นประตูหรือไม่
นี่ ว่าอย่างไรครับ
เอาแล้วลูกนี้ว่ายังไง เกมเพื่ออยู่ต่อลูกนี้ว่ายังไง
กับตันทีมครับ
ลูกนี้ว่ายังไง เข้าหรือไม่เข้าลูกนี้ ต้องนี้จะเข้าหรือไม่ เป็นประตู
ราชภัฏเลยมาในชุดสีขาวนะครับ เข้าซองบอล ตรงนี้เลยนะครับ เข้าเข้าเลยเข้าลูกครับยิงแล้วเรียบร้อยครับลูกนี้ลูกนี้มาแล้ว ยิง นำเป็นสองประตูต่อหนึ่ง ยิงไปแล้วครับ
นะครับเสมอนะครับแต่แต่สองประตู
ตรงตาไข่ครับลูกนี้ ไปเลยครับถ้ายิงไม่เข้าทีมลำดวนเพลิงจะมีโอกาสยิงอีกครั้งหนึ่ง
เก้าแล้วครับขอนำนะครับ ราชภัฏเลยนะครับชนะด้วยนะครับสี่ประตูต่อสองนะครับ
โอ้โหเป็น
เล่นนะครับ นะครับเลยนะครับเข้าไปรอในรอบ
น้ำไก่แจ้ข้าวเหนียวร้อนๆนะน้ำเย็นๆนะเชิญลูกค้า
ไก่แจ้น้อยราชภัฏร้อยเอ็ดครับ และทีม
ชาติไม่น้อยครับ ตรงข้ามพี่เอ มิตรไมตรีที่ท่านมอบให้พวกเราด้วยนะ พวกเราเจ้าภาพ
ครับผมก
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ขอบคุณในน้ำใจของราชภัฏเลยนะเป็นพระที่หาดูยากนะ ขอให้ท่านกลับด้วยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็เอาถ้วยไปครองนะครับ แล้วก็เราไปสังสรรค์กันที่หอประชุมนะ ลาบไก่แจ้นะลาบไก่แจ้นะครับ ปีหน้าเราพบกันใหม่ครับที่